พาท่านผู้ชมมาชม ภาพระบายสี ระดับชั้น ประถม ประถม1 2 3เนี่ยจะเป็นการระบายสี ส่วนป 4 5 6จะเป็นการแต่งกลอน อันนี้เป็นผลงาน ของป 2 ป 3ป 3สวยป 3สวยมาก นี่อันนี้ของน้องอนุบาลน้องอนุบาล1อนุบาล1อนุบาล2อนุบาล2จะเป็นการตัดกระดาษแปะ ตามรูปภาพอนุบาล3ก็จะเป็นการวาด เอา อันนี้เป็นบทกลอน โอ้โหกลอนสี่ สัมผัสนอกสัมผัสใน ลูกหลานสุนทรภู่ทั้งนั้นเลย โอ้สมกับเป็น เด็กไทย ลายมือไทยสวยมากสวยสวย โอ้สวยมากสวยมากน่าภูมิใจ อันนี้ผลงานชมได้นะครับชมได้พรุ่งนี้เช้าชมได้เลยเข้ามาแล้ว ด้านขวามือ